ก็กราบสวัสดีรู้ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอัดปีนะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีห้าสี่สิบนะครับผมซึ่งทุกคนจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมตื่นมาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นเวลาตื่นผมนะครับมันเป็นเวลาที่ผมกลับมาจากทำงานนะครับก็คือถึงบ้านนั่นเองนะครับผมผมก็จะมาอัดคลิปอะไรหน่อยๆแล้วก็ไปตัดตอนเช้านั่นเองนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับผมทุกคนเห็น ซี พี อันน้อยนิดหรือเปล่าครับก็นั่นแหละครับผมก็จะมาสุ่มกระดานของฟาโรห์นะครับผมโดยที่ใช้งบน้อยนะครับแล้วก็ใช้ดวงในการสุ่มนะครับผมซึ่งผมเห็นหลายๆคนนะแบบเออสุ่มตอนแบบช่วงแบบเช้าๆหรือเจ็ดโมงอะไรอย่างเนี้ยเขาจะมักจะได้แบบของดีกันของที่แบบว่า calling card ตุ้งติ้งอะไรเนี่ยครับของดีๆทั้งนั้นเลย <laughs> ก็ที่เห็นนะครับคนที่สุ่มตอนเช้าๆนะครับผมก็จะได้ของดีกันนะครับก็จะมีแบบคนได้ตัวละครบ้างได้ปืนบ้างนะครับเพียงแค่สุ่มไม่กี่ครั้งนะครับก็ผมก็จะมาลองสุ่มแบบนั้นบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่มีตังค์นะครับจะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่นั่นเองนะครับก็เลยต้องเติมน้อยหน่อยนะครับผมก็เลยช่วงนี้จะกัดฟันนิดนึงนะครับไม่ให้ตัวเองต้องเติม <laughs> เวลาของสวยๆเข้ามาอะไรนะที่ผมถูกใจผมมักจะเหมาตลอดเลยนะครับผมไม่ว่ามันจะแพงแค่ไหนก็ตามนะแต่ช่วงนี้มันไม่ไหวจริงๆนะครับผมก็เลยแบบเออพักเรื่องเติมบ้างนะครับมาซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีกว่านะครับโทรศัพท์ใหม่ผมก็เล็งไว้อยู่นะครับผมและผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผมสุ่มได้ผมก็จะมารีวิวให้รับชมนะครับแต่ถ้าสุ่มไม่ได้ก็นั่นแหละครับไม่มีคลิปลง <laughs> ยอมแล้วครับก็จะมีคลิปหลายๆคลิปด้วยกันที่ผมอัดทิ้งไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเออจะสปอยดีไหมอ่ะอ่ะนิดๆละกันก็ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ เอ็ม สิบสาม กับกิโลไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันโดน nerf นะครับแล้วก็มีแบบคลิปแบบเล่นกับน้องๆฮาๆแล้วก็มีดวลหนึ่งๆด้วยนะครับที่แบบไม่ได้ลงเยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็ไปดูตอนเจ็ดโมงเลยดีกว่านะครับว่าผมจะสุ่มได้หรือไม่นะครับก็ไปรับชมกันเลยครับผมยาฮูก็เอาละครับผมจังหวะนี้นะครับเราต้องรีบหน่อยนะครับมันถึงเวลาแล้วครับ <laughs> เร็ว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 เออร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ไอ้โหลดโหลดโหลดไอ้ไอ้ไอ้โหลดไอ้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 เข้าไอ้เอาโอ้ยเข้าไปแล้วตอนนี้โหลดอีกนิดนึงเฮ้ยไอ้ไอ้เต็มร้อยเต็มร้อยร้อยโอเคอื ก็นะครับโอ้โหอะไรได้เข้ามาไม่รู้แต่กดนี่ไงกดเข้าไปนะครับโอเคเพื่อข้ามเพื่อไปสุ่มเลยนะครับผมไม่ต้องดูนะครับสุ่มก่อนเดี๋ยวค่อยดูค่อยว่ากันก็สุ่มเลยละกันเอาแบบข้ามขั้นตอนก็โอ้โหได้ calling card เจ็ดแค่ อ่ะสุ่มอีกครับอย่าลดเร็วนะครับผมอย่าไปท้อนะครับได้ขวานปลามาแล้วครับโหสวยดีนะครับจังหวะนี้ก็สุ่มไปร้อยยี่สิบ ซี พี อุ้ยได้ท่ามานะครับผมจังหวะนี้นะครับ สุ่มไปปุ๊บโอ้โหได้ล่มนะครับโอ้โหแต่ละอันดวงดีทั้งนั้นเลยนะครับผมสุ่มไปสี่ร้อย ซี พี โอ้ยได้พกปลอมนะครับโอ้ครั้งครั้งนี้ค่อนข้างจะดวงดีนิดนึงครับดวงเริ่มจะมาแล้วครับดวงเริ่มมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วมันก็ให้โชว์นานเหลือเกินกูจะสุ่มต่อครับตอนนี้เฮ้ย เฮ้ยย่าอ้า โอ้ โอ้กระบองเออได้กระบองไรงวงไว้ของแตกงัวได้แล้วว่ะเออ โอ้ยโอ้ยขอขอบันทึกหน่อยไปอวดอ้า กูสุ่มไปกี่ครั้งมาเนี่ย สุ่มอีกครั้งได้ไหมโอ้โหตังไม่พอแล้วนะครับสุ่มได้แค่นี้นะครับผม โอ้ยอย่างไรก็ได้รีวิวเว้ยโอ้โหแล้วก็มีแบบตุ้งติ้งนะครับโอ้โหมีปืน เอ เค หนึ่งเจ็ด ที่ผมยังไม่ได้นะครับแล้วก็วิโหรถถังก็สวยเหมือนกันเนี่ยแล้วก็ตัวละครนะครับผม ซึ่งจริงๆผมก็อยากได้ตัวนะแต่มีงบแค่นี้ก็เอาแค่นี้ดีกว่านะครับดูดีตัวโคตรเท่นะครับ โอ้โห โอเคเราก็มาดู <laughs> ซูมก่อนค่อยดูครับเราก็มาดูบ้างนะครับ เนี่ยโคตรเท่ ว้าวโหกันกระสุนได้ด้วย หุ้ยโอ้แล้วตบแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย โหเท่อะ เฮ้ยไม่ไหวแล้วเราต้องไปลองละ อ่าเซตนี้เลยมานี้เล่นหมดอะไรอ่ะมันคือหมดอะไรอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวแล้วกูไปฟันใครด่านเนี่ย
เดี๋ยวนะคิดก่อน เดี๋ยววะ ฮาร์ดพอยต์
แล้วเล่นฟินิกซ์แล้วเล่นด่านเนี่ย <laughs> เออ ก็เอาละครับผมก็อยู่กับเกมแรกของวันนะครับผม จังหวะนี้ก็ถือฟินิกซ์คู่มาอย่างนี้ยังไม่ได้โชว์ของนะครับแล้วพอเข้าเกมจังหวะนี้โชว์ของไปหนึ่งทีแล้วก็พี่ยังไม่เคยเล่นว่ะมันป้านยังไงวะ ไปเลยเจ๊งว้าวโอ้โหเยี่ยวิ่งโคตรเท่อะ โอ้ย
แล้วพี่จะฟัน
โอ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ยวุ้บซุบอุ้ยอุ้ยสองทีอุ้ยฟันโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าวว้าวว้าวจ้าจังวะโอ้ยเชี่ยโคตรเท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีฟันว้าวว้าวว้าวใครแย่งกูอย่าแย่ง ว้าวจ้า เปิดก่อนจะมานี่สไลด์ไปปึ๊บปึ๊บฟาดอ้าวว้าวชิบหายเอ้าเฮียว้าวอีกปึ๊บปึ๊บเอ้าว้าวปั๊บปั๊บเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่กูว้าวจะรอดอะไรวะแล้วก็เยียบแป๊บนึงแล้วกันแล้วก็ปั๊บปั๊บไปนีนึงนะครับผม อับตุบตับ ตุบเอ้าเฮียเอ้ยสไลด์เลยเอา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 ตุบตับเอาตุบตับอือหือตุบตับ ตุบตับอือหือจังหวะนี้ครับตุบตับ
ไม่ได้เลย
สไลด์ปุ๊บตับตุบเออเฮือพี่แตกละ
จะตาย เออได้แล้ว
เอ อ จังหวะนี้ก็เปิดนี่ไป
เอ้าบอทเอ้า
แล้วก็วิ่งไปจังหวะนี้ กูบอกเลยฟินิกไม่ได้รีวิวแล้วกูตุ๊บตาบก่อนตุ๊บตาบจังหวะนี้ตุ๊บตาบตุ๊บตาบตุ๊บตาบ
เอ้าพี่กระบองหาย
ตุ๊บโอ๊ยเฮือกูแตกเลยนี่นี่นี่กระบองกระบองกระบอง วิ่งไปจังหวะนี้ตุ๊บโอ้ยยิงฟันไม่โดนโอ้ย โอ้ยมันฟันยากอยู่นะเนี่ยมันช้าหน่อยตุ๊บตาบแต่ตุ๊บโคตรมันตุ๊บตาบ ตุ๊บตาบ วิ่งมาจังหวะนี้เอ้าเอ้าเฮ้ย โอ้มีคนแย่งยิงนะ วันนี้นะครับผมตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บเอ้ยไม่โดนโอ้โหใครบอกฟันไกลวะ <laughs> รายงานตัวใครบอกฟันไกล เอ้ยก็มาดีครับมาดีครับเปิดก่อนจังหวะนี้ตุ๊บตุ๊บ โอ้โหระยะมันสั้นอยู่เนี่ย เพิ่งเคยเล่นนะ <laughs> เพิ่งเคยเล่นมาฟินิกมั่ง โอ้โหโคตรเบาเลยกูว่าเลิกฟินิกอะไม่เล่นแม่งอะนี่ว่ะกระบองว่ะวุ้ตุ๊บตุ๊บเอ้าหายตุ๊บ
เฮ้ย
พี่แตก แต่ต้องปรับมุมมองแปดสิบแล้วมั้งมองไม่เห็นใครเลยโอ้โหจังหวะนี้ตุ๊บตุ๊บ แหว ตุ๊บตุ๊บแหว เปิดสว่างสไลด์ไปจังหวะหนึ่งจังหวะแล้วก็ปาเตย โอ้จะ มันมันมัน เอ้ยวิ่งตามกูทำไมเนี่ย <laughs> อยากได้เหรอ อ่ะพี่ drop ให้ละ
เอ้า ไหนไหน
<laughs> พี่พี่ drop แล้วพี่ drop แล้วเอา เอาพี่ drop ตรงนู้นอ่ะนี่นี่อ่ะมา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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
หาใครอ่ะ
อ๋อ
เออเอาไปน้องชายแหว โอ้ยโอ้โหจะสไลด์หน่อย แหว ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บเอาปั๊บปั๊บโอ้ยเอาว่ะโอ้ย
อุ้ย หมด
โอ้ยโคตรโหดโอ้ย เปิดจะเอาเฮียสไลด์ไม่ได้ก็ฟาดไปหนึ่งทีนะครับผมจุ๊บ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 ฟาดไปหนึ่งทีเปิดกอจอนี้ออกทางโมก็ฟาดไปหนึ่งทีนะครับผมตอนนี้ก็ฟาดไปหนึ่งทีสไลด์เจ้านี้ฟบฟบเอาเร็วไปก็ฟาดแก้ทางฟบฟบฟบตลับฟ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 าดไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเปิดสวาไปแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ฟาดไปหนึ่งที
อุ้ย
ก็ฟาดไป ฟาดโอ้โหกูจะแตกเออแตกเลย <laughs> โดนสวาตัวเองเอามาทำไมครับเนี่ย นี่นี่กดช็อตอาซีแล้วก็สไลด์แล้วฟาดไปหนึ่งทีฟาดไปสองทีฟาดไปสามสี่ไหมสี่ไหมสี่เอ้าเกี่ยวกูฟาดใครวะเนี่ยอ่าอ่านี่ใครเนี่ยโอ้โห
ฟาดฟาด นะครับโดนยิงหัวแตก ตอนนี้มีคนเปิดฮอเสียงดังมากนะครับผมก็ฟาดไปไม่แคร์ไม่สนใจ ฟาดโดนใครบ้างวะเนี่ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ย มันไม่ค่อยดีแต่มันกินขาดบอกเลยว่า ฝันไม่โดน <laughs> เอ้ยเอาแล้ววันนี้เอามันหลังก็ฟาดหนึ่งทีฟาดไป วันนี้ปุ๊บสะบัดสะบัดสะบัดหันหลังกลับมาจังหวะนี้นะครับผมสไลด์ฟาดไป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 เปิดโซวอลแล้วก็ตามด้วยฮอดีกว่านะครับผมได้ฮอมาหลายตาแล้วแต่ไม่ได้กดนะครับผมก็กดไปหนึ่งที นี่แน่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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนรอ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  เอ้ย <laughs> อย่า อย่าไม่รู้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่กูพลาดตั้งนานกูลืมเปิดไมค์แล้วเนี่ย <laughs> ลืมเปิดไมค์นี่ยุ่งเลยนะอัดคลิปใหม่เลยนะคลิปเสียนะคลิปเสียหลายรอบแล้วลืมเปิดไมค์นะเอ้ยเฮ้ยปืนร้อน ปืนร้อนปืนร้อนเอ้ย จุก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 อืมเก็บห้านะครับผมก็เปิดตัววอลแล้วก็ตามด้วยฮออีกทีหนึ่งแล้วก็ยิง ไอ้อะว่าฮอเนี่ยแม่งมันว่ะไอ้กระบอกไอ้กองแท็กงู <laughs> กองแท็กงูโอ้ยอย่ายิงเออยิงข้าเออใครยิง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 อืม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 ยิงยิงยิงเออเออเออ เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเอ้ยกองแตกงูกองแตกงูเอ้ยกองแตกงูยิงได้ดูดูดูอือหืออือหืออือหือกองแตกงูอือหืออือหือเสียงสะท้อนด้วยอือหือไม้โคตรดีไม้โคตรดีอือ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 ยิงดักยิงดักเอ้าหายรู้ดีอือหือยิงดักไว้ละเดี๋ยวใครยิงฮอพี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตอนนี้เปิดรถชนอาซีไปแล้วก็ ฟาดไปหนึ่งทีแล้วตามด้วยฮอครับจังหวะนี้แล้วเอ้าใครเปิดฮอวะ เอ้ยฟาดหนึ่งแล้วครับเปิดซอวอไปแล้วนะครับผมเอ้าเอ้ยเอ้ยจบสักทีโคตรเหนื่อยเลย เจ๋งต้องสุ่มแล้วพี่รีวิวขนาดเนี้ยเจ๋งต้องสุ่มแล้วบอกเลย เป็นไงงูกลายเป็นแบบเป็นหัวหมีเลยเป็นไงหมีคู่หมีคู่ โคตรโหดพี่บอกเลย โอ้โหเนี่ยดูจังหวะฟาดนะครับโอ้โหเป็นไง อือหืออือหืออือหือโคตรเท่ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> โอ้โห ตกลงผมเปล่าเราอะผมเปล่า พี่ว่านะ มันอันนี้พี่เล่นครั้งแรกนะความรู้สึกพี่แบบ ไอหมัดแม่งดีกว่าว่ะหมัดอะหมัดแม่งดีกว่า
ต้องไปใส่เปิดกระบอก
เอ้าแล้วพี่เพิ่งเนี่ยเนี่ยพี่เพิ่งทำ quest เสร็จอะอันนี้เป็นหลักฐานเลยนะเห็นว่าอันนี้พี่เพิ่งทำ quest เพิ่งได้กระบองมาแต่มันบอกว่ามีแล้วอะซึ่งพี่สุ่มได้มาแล้วเนี่ยเพิ่งทำ quest เลยอะ
พี่ ใส่เปิด
เล่นครั้งแรกเลย มันแบบมันแปลกๆอะเจ๋งว่าระยะมันสั้นไหม
ตี สั้นนะพี่แต่มันตีทะลุนะ
ตีทะลุเหรอ
พี่ถามแอดอะวันนั้นอะผมเอากระบองไปไล่ฟาดในในโหมดอันนั้นอะโหมดวางบอมอะมันเดินมาสามตัวผมตีทะลุทีเดียว
มัน อ๋อตีทีเดียวแต่ทะลุได้สองเหรอเฮ้ย
สาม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 
ทะลุสาม
ตัวสามตัว
คือตีทีเดียวโดนสามตัวเหรอ
เออผมยังงงเลย ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ผมยังงงเอ้าแอด
เอาแสดงว่าก็ดีกว่าหมัดดิแต่ระยะมัน
ทำไมมาตายสามตัวเลยตีทีเดียว
มันระยะไกลไหมอะหมัดพี่ว่าหมัดพี่ใช้หมัดบ่อยอะพี่ว่าหมัดมันไกลกว่าอันนี้ก็บองมันแบบ มันยังไงไม่รู้อะแต่มันตีเป็นวงกว้างใช่ไหมถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันตีทีเดียวแสดงว่ามันตีเป็นวงวงกว้างแสดงว่าถ้าถ้าระยะมันแบบว่ายังไงนะถ้าระยะมันเกินไปอ่ะเออมันจะมันน่าจะโกงแหละเออพี่ว่าทำแบบนี้ถูกแล้วระยะมันสั้นแหละเออแต่ก็ดีอ่ะเออแล้วแม่งตีได้สองทีด้วยประเด็น
ใช่ใช่ใช่
โคตรโหดอ่ะอีตาอีตาอีตาตานี้กูไม่พลาดละ
ปักปัก
<laughs> ขอตั้งใจเล่นหน่อยโอ้โหหัวใจเต้นโคตรเร็วเลยพลาดแต่ละที เอาแล้วนะครับผมจังหวะตาที่สองนะครับโอ้โหเจอคนซะด้วย <sighs> หายใจแป๊บ เอ้ยเกมก็เริ่มมาจังหวะนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาแล้วนะครับผม ตบหลังไปหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเกมเริ่มมาถึงวงที่สองแล้วเหรอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจุกจุกจุกคนยิงหลังก็ปุ๊บปุ๊บเอ้ยเอามันเอามัน เอ้ย อุ้ยโอ้โหไฟครอบเอ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อ เอ้ยเนี่ยตบตูดตบตูดตีตูดตีตูดเอาเอาเอามองหน้ามองหน้าก็ตีมองหน้าเอาเอามองหน้ามองหน้าก็ตีดิเอาเออนี่ใครเนี่ยมองหน้าก็ตีดิ ใคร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 เหลืองใครเหลืองใครเหลืองตอนนี้แอบตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ลงชาซีก็เตะไปหนึ่งทีครับเตะไปสองทีนะครับผมแค่ลงชาซีอย่างรวดเร็วแล้วก็เปิดเกาะนะครับ วิ่งออกกลางอย่างนี้ต้องมีสักตัวเอาหายไปเจ๋งเอาเจ๋งโดนเอาเอ้ยใครเนี่ยเอ้ยโดนกระบอกเอาโดนบองฟาดจริงด้วยโอ้โหโดนกองแตกกองแตก เดี๋ยวเจอกองแตกงูไอ้หนูเจอกองแตกงู นี่แน่กองแตกงูเอานี่ใครเนี่ยปุ๊บปุ๊บ เอ้ยโอ้โหแม่งอติแม่งฉลาดไอ้นี่ฉลาดได้เดี๋ยวกูก็ล่อฟีนิกซ์ยิงมาก เอาฟีนิกซ์ยักษ์กระสุนเจ้าวันนี้ก็ตีเข้าให้สไลด์เอาปาดไม่โดนนะเจ้านี้ตีเข้าให้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายใครนายใครนายใครหลบมันจังหวะนี้นะครับผมอ่ะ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 เฮือ สไลด์ยิง จุกหน่อยจุกหน่อยหนูจุกหน่อยจุกหน่อยจุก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 เอาป้อมปืนกูก็ตบคาป้อมมากูตบคาป้อม <laughs> ตบคาป้อมมาครับ <laughs> ตอนนี้วางระเบิดสูตรจังหวะนี้ครับอ่าสะท้อนปุ๊บต้องโดนสักตัวจังหวะเนี้ย ตุ้ม เอ้าโดนแต่ไม่ตายโดนใครวะน่ะ อุ้ยโอ้โหบอดแม่งก็ยิงแรงไปโอ้โหตอนนี้ตีใครไม่ได้เลยนะฮะโดนเขายิงอย่างเดียวนะเอ้าเอ้าเฮ้ย ชิบหายหายไปไหนวะเฮ้ยโอ้โหวิ่ง วิ่งอย่างนี้เฮ้ย เฮ้ยตบเอ้าชิบหายเฮ้ยแล้วกูเอ้า กูทำอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะเอ้ยลูกต่อก็ตบหลังไปหนึ่งทีนะครับเปิดก่อนแล้วก็ตบ ตบ โอ้ตบช้าอยู่ในเนี่ยตบตบแบบรอบสองอ่ะชุดสองอ่ะ โอ้ยโดนอันติอีกแล้วอ่ะครับ เอาฟินิกยิงแม่งนี่มั้งเออ เก่งพี่ว่าอะไรเดี๋ยวพี่เล็กกิโลเลย <laughs> โอ้ยสมอง โอ้
โอ้ย
ยเออแตกเลย
มาถึงก็แพ้
เออไม่พักเหนื่อย กูก็ตีแม่งไอ้สัตว์มันนี่เออ โดนลูกซองเลย <laughs> มึงจะเอาเหรอ เอาเหรอโอ้ยเหี้ยระเบิดแล้วโอ้โหทำไมดูแต่อะไรพี่ อย่า ฟาด ฟาด วิ่งอย่า แวบฟาด แวบอุ้ยโอ้โหโดนยิงตูดเฉยเลยฟินิก ฟาดมากระบองเอ้ยฟินิกกูลูดคืนเป็นไง <laughs> แล้วก็ตีเอ้าเฮ้ยตีไม่โดนอ่ะอุ้ยมันตีโดนยากอยู่เนี่ย โอ้ยหืมจะตีอยู่แล้ว ตียากอ่ะ ตีแม่งให้ตบ เอ้ยอืมมันกลับจังหวะไม่ถูกอ่ะ มันไม่เหมือนหมัดเลยอ่ะ เออวิ่งอย่างวันนี้ เออตบหลัง ตบ ตบเออ วิ่งมาเฮ้ยโอ้โหนัดเดียวเลยโอ้โห จบแล้วกระบอง ว่าตบเข้าให้ตบเข้าให้เอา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 ตบ ไม่มันตบไม่โดนวะ แตกยังวะเนี่ย เอ้ยเออแตกสักที แองกว่าจะตบโดนเอ้ย เอ้ย เฮ้ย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 กูฟักฟินิคู่มา เอ้ยแตกหนึ่ง แตกสองฟินิคู่ฟินิคู่ได้ฟินิคู่
อืม
ฟินิคู่รูดฟินิคู่รูด ฟินิคู่ เอ้ย ฟินิคู่รูดฟินิคู่รูดแล้วก็ตามด้วยกอแปะตบไปหนึ่งทีได้โซวอมาจังหวะนี้เปิดฮอไปหนึ่งจังหวะนะครับผม เพื่อยิงให้หมดเกลี้ยง ไม่รู้กูโดนอะไรตายแต่กูยิงไปก่อนนะจังหวะนี้เอา ยิงนะโดนไหมโดนนะครับผม โอชอซีไม่ต้องวิ่งนี่แน่แตกไปไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งก็กูจะยิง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 อ้าวกูจะยิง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  เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหมันเกิดตรงนี้หมดเลยเว้ย เอ้ยแตกมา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 เอาใครเนี่ยอืมยิงมันยิงมัน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอโหลดรอโหลดรอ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  ไม่ต้องนี่ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเข้าตู้ เอาแล้วนะครับเปิดรถชนอาซีแล้ว ก็วิ่งเข้าไปถือกระบองคู่แล้วก็ฟันแม่เข้าไป กระบองถือฟินิกคู่แล้วก็ยิงปรัดโอ้ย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  โอ้ย
เขาจะพลิกเฉย
เกือบเกือบนะเกือบนะเกือบนะเมื่อกี้ อะไรล่ะอะไรล่ะวิ่งมาจังหวะนี้ครับ ปาดปาด ปาด ปาด ปาด
เขาจะพลิกเฉยเลย
โอ้โห เอามาเอามา นี่อะฟินิกคู่อ่ะฟินิกคู่อ่ะรู้จักเปล่านอกจากกระบอกคู่แล้วฟินิกคู่ reload เร็วครับยอดนี้เออแม่งไม่แตกโอ้โหฟินิกโคตรแม่แรงเลย เนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ยเอาสไลด์ปาดครับอืมอยากกับแฮกปาดครับ โอ้ยรถชาซี อ่าฮะ วิ่งมาอย่างนี้เอ้ยปาดครับผมอุ้ยโอ้โหโดนยิงตรุด วิ่งมาเอ้ย เอ้าเฮ้ยดึงถือกระบอง ปาดครับปาดครับเฮ้ย ปาด โอ้โหไม่ปาดไม่โดนวะเนี่ยมันชอบปาดไม่โดนอ่ะมันต้องระยะมันต้องใกล้แค่ไหนอ่ะ เอ้ย เนี่ยดูดิโอ้โหระยะแบบระยะหมัดเลยเมื่อกี้ ถ้าเป็นหมัดนี่ต่อยโดนแล้วอ่ะ เนี่ยดูดิ ถ้าเป็นหมัดต่อยโดนแล้วมันต้องแบบใกล้มากๆเลยอ่ะใกล้จัดๆอ่ะ
โคตรเดือดอ่ะ
เออ
เรียกว่าลงแรง
ใกล้จัดอ่ะใกล้จัดอ่ะโอ้โหมันต้องใกล้จัดจริงใกล้จัดจริงแล้วอันนี้เริ่มจับทางถูกแล้ว กล้องใกล้จัดใกล้จัดเอ้าเหี้ยไปโดนโอ้โห <laughs> ตีใกล้ๆแม่ก็เลย <laughs> อ่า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 เป็นอีกกูจังหวะนี้กูว่ายิงหน่อยอืมอืมอืมเอ้ยวีโทใครแล้วเนี่ย
เฮ้ยใครวีโทวะ
มัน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  โอ้มันท้ายอ่ะพี่ไม่มีของยิงอ่ะอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
เฮ้ยวีโทเราวีโทเรา วีโทเรา
กาวัน เออยึดยึดไว้เอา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 จบเอาจบเอาจบเอาจบ เอาจบไว้เอาจบไว้เอาจบไว้ เฮ้ย เอ้ยเอาจบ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  เอ้ย ยึดไว้นะยึดยึดไว้ยึดไว้เออจบเกมโอ้โหจบได้ไงครับเนี่ย <laughs> โคตรตึงเพื่อนก็เปิดวีโทเขาให้โอ้โห
โคตรตึง
เป็นไงฟินิกคู่ จริงๆพี่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาตัวนี้พี่จะเอาตัวแดงมาเว้ยแต่ลืมลืมเปลี่ยน แต่ไม่ไรเอาตัวเนี้ยรีวิวแหละเออ <laughs> เหนื่อย เจ๋ง
หืม
คือพี่ refund ได้เปล่าวะ ได้เปล่าวะ
รีได้พี่
เออ พี่อยาก refund ว่ะแล้วพี่อยากได้หมัดหมัดแบบหมัด legend ว่ะไอ้เหี้ยกระบองแม่งไม่ไหววะ ไอ้เหี้ยมันฟัน
เอารีบไปเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันมัน มันโหดตรงไหนวะ
มันวิ่งไว
เออมันวิ่งไวจริงแต่ มันวิ่งไวเท่าไหร่อะมันก็วิ่งเก้าสิบไม่ใช่เหรอ วิ่งเก้าสิบเหมือนกัน แต่พี่ว่า
พี่ต้องใส่ perk นะเนี่ย perk รูป
กระเป๋าอะ
ไอ้ที่มันเพิ่มมาห้าห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า นั่นแหละพี่ก็ใส่กระเป๋ามา นั่นแหละ แต่มันแบบ
พี่รีบไปเลยแต่ผมไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
มัน มันระบายให้พี่ปาล์มฟังฟังก่อนระบายก่อนระบายให้ให้ให้พี่ปาล์ม
ฟังพี่ฟังพี่ฟัง
เออพี่ปาล์มสุ่มยังเนี่ย <laughs> ไม่ยังพี่ปาล์มจัดแล้วนะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับกระบองนะครับผมก็เล่นสนุกดีครับ แต่ก็นั่นแหละถ้าใครชอบกับ อ่า ถ้าใครชอบไม้กองแตกก็นั่นแหละครับ ก็เติมนะครับผม
โอเคครับก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับไม้กองแท็กงูนะครับ ก็ผมจะบอกเสริมก่อนว่ามันจะมีทัวร์นาเมนต์มาใหม่เข้ามา ซึ่งทาง clan ผมเรียกว่าลงลีกนะครับผมก็ผมลืมอธิบายตอนลงกิจกรรม clan โอเมก้านะครับผมก็เลยมาอธิบายให้คลิปนี้ฟังว่าเออผมก็ลงลีกไว้นะครับผมเดี๋ยวจะมาตัดให้รับชมนะครับผมว่าผมผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งผมทำแต้มไปเท่าไหร่ผมก็ยังไม่บอกเอาไว้มาดูเป็นพร้อมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามช่อง AutPyTV นะครับ ถึงแม้จะนานๆลงทีก็ตามนะครับ แต่ก็จะพยายามตัดลงนะครับ พยายามจะสร้างความสุขให้ท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็พยายามตัดต่อให้ดูรู้เรื่องด้วย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปรีฟันก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับย่ำ